สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL นะครับผมมื้อนี้ บรรยากาศสิไปซื้อปลาพี่น้อง ตอนนี้เฮากำลังสิลง อันแม่น้ำโขงนะครับ ไปซื้อปลามาไว้ให้พ่อใหญ่นะครับ นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศอยู่กลางป่ากลางป่ากลางเขา อันนี้จุดแถวนี้สถานที่ท่องเที่ยวหลายนะพี่น้อง ผมอาจเทิงขับรถเทิงอาจถ่ายพี่น้องเบิ่งอาจสิบ่ภาพคมชัดปานใดเดี๋ยวสิพาเลาะลงแม่น้ำโขงครับพี่น้อง เบิ่งไปเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นี่ครับ วันนี้เรา อันนี้เขาเอิ้นบ้านคันทะเกวียนนะครับ ที่เฮาสิไป นี่ก็เป็นจุดตรวจนะครับ ของอุทยานแห่งชาติผาแต้มครับแต่ก็จะมีน้ำตก มีอหยังหลายหม่องหลายบ่อนนะครับนี่ ถ่ายบ่ถนัดปานใดพี่น้องมาผู้เดียว ภาษาเบิงเอา อยากให้พี่น้องเห็นความเป็นป่าความอุดมสมบูรณ์นะครับ ตอนนี้เรากำลังลงนี่ครับ ทางสั้นนะครับ อันนี้ที่เห็นอยู่อันนั้นคืออันฝั่งลาวนะครับ พี่น้อง ที่เห็นอยู่นั่นก็คือฝั่งลาวนะครับพี่น้องครับ โอ้ เทิงขับรถเทิงอ่านทายพี่น้องเบิ่งเอา เดินทางปลอดภัยเจ้าที่เจ้าทาง นี่ครับพี่น้อง มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ทางลงไปแม่น้ำโขงนะครับ ครับ พี่น้องพาพี่น้องเลาะ เลาะนะครับ เลาะโขงเลาะโขงครับพี่น้องนะครับ นี่ก็จะเป็นป่านะครับ เนี่ยแม่น้ำโขงอยู่ข้างๆเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่ง มีแต่ป่ามีแต่ ดงพงไพรครับพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นถึงที่ ร้านค้าขายอาหารขายอย่างเงี้ยนี่ครับแม่น้ำโขงอยู่ข้างๆครับพี่น้อง นี่ก็จะเป็นป่าเป็นร้านค้าครัวริมโขงขายอาหารปลาขายหยังครับ ครับพี่น้องครับ บรรยากาศดีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเบิ้งอันนี้แป๊บหนึ่ง ครับ นี่คือแม่น้ำโขงครับพี่น้อง ก็เป็นร้าน พาพี่น้องไปเบิ้งแม่น้ำโขงจะข้าว นี่ครับแม่น้ำโขง ผมอันสิไปซื้อปลานะครับ ซื้อปลามา พูดครับพี่น้องจอดรถไปทาง อยากให้พี่น้องเบิ่งก็เลยลงทุนอันคุณครับพี่น้องแม่น้ำโขงครับ มีโฮมสเตย์มีที่นั่งกินเหล้ากินเบียร์นะครับบรรยากาศดีนะครับคุณครับพี่น้องบรรยากาศดีครับอันนี้คือจุดชมวิวนะครับนี่บรรยากาศดีป่ะพี่น้องครับครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL นะครับนี่คือแม่น้ำโขงครับแม่น้ำใหญ่มากนะครับนี่ก็จะเป็นร้านนะครับเดี๋ยวครับไปต่อครับพี่น้องไปกันต่อครับเดินทางไปกันต่อครับไปซื้อปลามาไว้กินก็สิซื้อปลามาแกงใส่เห็ดมื้อเช้านะพี่น้องถ้าแกงใส่เห็ดแล้วมันสิแซ่บพี่เขียวหน่อยให้โศกเด้องวดนี้เดี๋ยวเราจะไปซื้อปลาปลาเขาแช่ตู้ไว้นะมันเป็นที่ท่องเที่ยวนะครับนี่ไปต่อครับพี่น้องนี่ไปแบบคลิปไม่ต้องตัดต่อเลยนะครับไปแบบสดๆเลยไปเฮ้าครับพี่น้องอันนี้ก็เห็ดเลาะริมโขงนะครับเลาะริมโขงนะครับนี่โอ้บรรยากาศดีครับพี่น้องอันนั้นพี่น้องเห็นคืออันแม่น้ำโขงนะพี่น้องเด้อเบิ่งทางเบิ่งป่านะครับโอ้มองนี่ก็เฮ็ดสร้างอีกแล้วพี่น้องโอ้แม่น้ำโขงครับเขาเฮ็ดเขาสร้างขนาดเลยพี่น้องคุณโฮมสเตย์นะครับสร้างขนาดเลยครับโอ้สุดยอดนะครับสุดยอดริมแม่น้ำโขงเลยนะครับเอาไปต่อเฮ้าขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องเบิ่งไปเบิ่งไปกระทั่งหอดอันมองขายปลาปลานี่เป็นปลาแซ่ตู้เด้อพี่น้องถ้าปลาสดนี่ต้องมาแต่เช้าเรามาอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับหมู่บ้านที่ติดกับแม่น้ำโขงนะครับแต่ว่าบ้านผมลงมากับบ่ไกลปานใดพี่น้องนะครับพี่น้องได้เบิ่งบัดวิวบรรยากาศแม่น้ำโขงแล้วขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ปลากะขายบ่แพงอยู่นี่ครับโลละ100กว่าบาทนะครับ แต่ว่าอยากให้เบิ่งความเขียวความชุ่มฉ่ำนะครับนี่ แม่น้ำโขงนะครับ แม่น้ำโขงนะพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆครับ อุ้ย ตาย่านหายพี่น้อง แถวบ้านผมนี่ก็ รู้สึกว่าจะธรรมชาติจะโอเคมากเลยนะครับ ฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดบ้านคันตะเกียนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปซื้อปลากด ปลากดนี่สิแซ่บ เป็นปลาที่เนื้ออร่อยมากนะปลากดนะครับอันนี้คือบ้าน คันท่าเกวียนนะครับ บ้านนี้ก็สิเป็น อีกบ้านหนึ่งจะเป็นบ้านที่สิ้นสุดนะครับบ้านปากลา นะครับซึ่งสมเด็จพระเทพมาทุกๆปีนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้อง บรรยากาศเลาะริมโขงมัน เดี๋ยวเราก็ฮอดหม้องขายปลาแล้วพี่น้อง เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับเดี๋ยววันที่26นี่ครับเดินทางไปบ้านแพงนะครับผมเพื่อไปเตรียมความพร้อมนะครับวันเกิดบอสโจนะครับ มีบ่น้อปลามื้อนี้ โอ้มันแบบ บ้านๆนะครับ แบบบ้านๆนะครับ นี่ครับฮอดแล้วครับ นี่ มีบ่น้อปลากด ปรากฏว่าปลากดมีบ่ ชิว เดี๋ยวเราต้องใส่แมสก่อนนะครับ ลงไป บรรยากาศครับพี่น้อง บรรยากาศ มีแต่ภูเขาเหล่ากาพี่น้อง เขาขายปลานะครับ ติดแม่น้ำโขง มีปลาไหม มีปลาไหมเอ่ย มีไผอยู่บ่น้อ ไปไสล่ะ โอ้ มาเบิ่งปลา ไปไสล่ะคนขายปลา ครับพี่น้อง ครับบรรยากาศ ดีๆนะครับ มีปลากดไหม ปรากฏว่ามี
ปรากฏว่ามีปลากดเหลืองนะ
เอาไปต้ม
อะไรวะเดี๋ยวดู น่าจะ
ไม่เอาตัวใหญ่เอาพอดี
อันนี้ ตัวนี้ตัวใหญ่200นะปลาเค็งเอาไหม
ไม่เอาไม่เอาอยาก
ไม่ชอบใช่ไหม เดี๋ยวเราดูให้
เอาปลากด
ปรากฏว่ามี
เอาไปแกงไปยังนี่น่า อยากกินแกงกินยังนี่น่า ซ้ำเอามือนั่นน่า
มีแต่ตัวรุ่นนี้นะเอาไหม
โอ้
แล้วไม่ชอบ เดี๋ยวหาให้ใหม่
ดูรุ่นที่เอาวันนั้นน่ะ
อ๋อตัวเล็ก
เออไปเอาไปแกงเอาไปยังนี่น่ะ
ชอบตัวเล็กเนาะ
พี่น้องปลาแช่ตู้
น่าจะนะ
อาจจะมี
นี่ไง
เออนั่นไง
นี่ เอาโมนี่หรือเปล่า
กี่ตัวน่ะ
มี 3 ตัว
เท่าไหร่น่ะเท่าไหร่น่ะ
อันนี้106ค่ะ
สามตัวนี่นะ
โลละ160 โลสี่
เออ อ่ะจักบาท
โลสี่เดี๋ยวคิดตังค์เนาะ 1.4 คูณด้วย160เท่ากับ220
เอา220เนาะ
ค่ะ
โอเคใส่ถุง <laughs> เดี๋ยวตังมาให้นะ
ค่ะ
ขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับสามตัว220พี่น้องบ่ ถูกครับบ่แพงครับ เดี๋ยวหาเงินจ่ายเพิ่นก่อน220เอา แบบบ้านๆพี่น้อง หากินปูกินปลา อ้าว220
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ พี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่ได้เดินทางกลับบัดนี้ อยู่ดีไม่แห้งเด้อพี่น้องนะครับ พอกันคลิปหน้าพอกันคลิปหน้า ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ